มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีเอาแต่ใจ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่แปด คำเตือน
เค
ครับพี่เค หลังจากอีวานโดนผมหยิกจนเนื้อเขียวไปหลายจุด เพราะพูดไม่เพราะจนทำให้ลูกชายวัยกำลังหัดจำพูดตามคนที่มักติดนิสัยพูดคำหยาบและสบถทุกครั้ง เวลาลืมตัวดูทำท่าเหมือนจะเข้าใจ เพราะอีวานระมัดระวังคำพูดมากขึ้นในทันที อางะ นมขวดเล็กถูกแขนสั้นชูขึ้นไป จุกนมซิลิโคนใสจิ้มลงไปติดบานกระจก ซึ่งอีกด้ามมีจระเข้สองตัวใหญ่ ว่ายน้ำแยกเขี้ยวพุ่งเข้ามา เหมือนต้องการอยากหยอกล้อเล่นกับมนุษย์ตัวเล็ก อาม <laughs> พี่เคไม่กินนมหรอกลูก อีวานอุ้มลูกชายขยับเข้าไปชี้ชวนให้ดูสัตว์เลี้ยงแสนรักของตัวเอง มัมมัม ขวดนมเคาะลงไปบนกระจก เหมือนขัดใจที่จระเข้ไม่ยอมอ้าปากงับจุกนมเสียที พี่เคไม่หม่ำหรอกลูก เพราะอันนี้ของคาวิน ผมขยับเข้าไปโอบกอดลูกชาย ซ้อนท่อนแขนใหญ่ของอดีตสามี นิ้วชี้แตะลงบนหน้าอกเล็กเพื่อให้ลูกจำชื่อตัวเอง
วิน
ดวงตาคู่เล็กละจากจระเข้ยักษ์ หันกลับมามองพุงตัวเองแล้วชี้นิ้วพูดตาม ใช่ครับ อันนี้นมของคาวิน แก้มหอมนุ่มฟู ถูกผมกับอีวานก้มลงไปจูบพร้อมๆกัน
วิน
เจ้าตัวเล็กทวนซ้ำชื่อตัวเอง จนผมกับอีวานยิ้มหน้าบาน ภาคภูมิใจในพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของลูกเห็นทีการกลับไปพบคุณหมอครั้งถัดไป ผมคงต้องเตรียมคำถาม ข้อสงสัย และวางแผนอะไรหลายอย่าง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่ดีของคาวิน ง่วงแล้วใช่ไหมลูก ดูสิ ตาหวานเชียว ไปนอนกินนมกับแม่ดีกว่า เมื่อสังเกตเห็นว่าดวงตากลมสดใส ค่อยๆฉ่ำเยิ้ม เริ่มปลือลงเรื่อยๆ นาฬิกาภายในห้องนั้นบอกเวลาว่าจวนถึงเวลาเข้านอนของเด็กน้อย ผมยื่นมือออกไปหวังให้ลูกชายย้ายจากอ้อมกอดของพ่อมาสู่อ้อมอกของแม่
อือวาน
ลูกชายของผมจับขวดนมแน่น พร้อมกับส่ายหน้าไปมา แขนขาตะเกียกตะกาย พยายามซุกเข้าไปหาพ่อ เหมือนกลัวว่าผมจะอุ้มกลับไปนอน พ่อ คาวินต้องเรียกพ่อนะครับ ปลายนิ้วดีดแตะจมูกโด่งเล็ก หน้ากลมยังส่ายสะบัดไปมาทำท่าปฏิเสธ
มัมมัม
ขวดนมสีขาวถูกยกสูงขึ้นไปจ่อริมฝีปากอยาก ให้พ่อกินเหรอลูก
มัมมัม
จุกนมนิ่มๆนั้นถูกยัดเข้าไปในปากของคนเป็นพ่อ อุ๊ย อันนี้พ่อไม่ชอบกินลูก
มัม
เสียงแหลมโวยวายเสียงดังเมื่อถูกพ่อปฏิเสธ นิ้วเล็กล้วงเข้าไปภายในปาก พยายามง้างงัดให้พ่อรับจุกนมเข้าไปดูด อันนี้ของคาวินลูก ส่วนพ่อเดี๋ยวไปกินนมแม่ ไอ้คนหื่นหันมาขยิบตาใส่ผม
แม่
เสียงเล็กลากยาวพูดตาม ครับ คาวินกินนมได้แล้วนะลูก เดี๋ยวเราไปนอนกัน ผมสอดแขนเข้าไปใต้รักแร้เล็ก อุ้มลูกคืนกลับมาจากอีวาน เพราะเห็นว่าคาวินง่วงมากแล้ว จริงสิจีน เดือนหน้าคาวินจะครบหนึ่งขวบ ฉันตั้งใจจะจัดงานวันเกิดให้ลูกนะ อีวานประคองลูกส่งคืนให้ผม แต่ยังคงสวมกอดเราสองคนแม่ลูกไว้ไม่ยอมปล่อย หมายความว่าญาติๆของคุณจะยกโขยงกันมาที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว อย่างนั้นเหรอครับ จัดงานที่นี่มันปลอดภัยสำหรับคาวิน และฉันคิดว่าการจัดงานที่บ้านมันจะทำให้นายเป็นห่วง เป็นกังวลน้อยลง อีกอย่างต่อให้คนพวกนั้นยกโขยงกันมามากแค่ไหน นายก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนี่ คุณนี่ไม่เคยเว้นช่วงเวลาสงบให้ผมได้ใช้ชีวิตสบายๆเลยนะ ผมตวัดหางตาขึ้นไปมองขวาง ฉันอายุสี่สิบห้าปี รู้อะไรไหมจีน สองปีที่นายอยู่ด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด สงบสุขที่สุด และมีความสุขที่สุดของฉันเลย <laughs> คุณนี่มัน ระหว่างที่เราคุยกัน แขกไม่ได้รับเชิญของบ้านสองคน เดินผ่านเข้าประตูมา สายตาของครูซดูตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย กับตู้กระจกสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หลังโต๊ะทำงานของอีวาน น่าทึ่งดีนะครับ ผมเคยได้ยินว่าคุณอีวานเป็นคนมีรสนิยม วันนี้ได้มาเห็นกับตาแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ รสนิยมดีหมด ยกเว้น เฮมิช ญาติผู้น้องเจ้าของปากไม่มีหูรูดกระตุกยิ้มทุเรศมาทางผม เฮมิส นายเข้ามาในห้องทำงานของฉัน มีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ อีวานคลายอ้อมแขนออกจากลูกชาย ฝ่ามือตบลงบนแผ่นหลังอ้วนกลมของเด็กง่วงนอนเบาๆ คาวินถึงแม้จะติดพ่อมากแค่ไหน แต่ถ้าลงได้ง่วงนอนเมื่อไหร่ ยังไงก็ต้องกลับมาหาแม่ ศีรษะเล็กเอียงลงมาซุกซอกคอ มือจับขวดนมยกสูง เพื่อให้น้ำนมไหลสะดวก ฉันกับครูซตั้งใจจะมาชวนนายดื่มด้วยกัน แล้วก็อยากมาปรึกษาหารือเรื่องที่จะไปดูโรงงานเบียร์วันพรุ่งนี้ด้วย เฮมิส ยกขวดบรันดีในมือ แล้วเดินมาข้างหน้า ก่อนจะวางมันลงบนโต๊ะทำงานข้างของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กสีสันสดใส ฮึ <laughs> ผมเผลอหลุดหัวเราะออกมาเพราะรู้ว่าไอ้บลันดีขวดนั้นมันก็แค่ข้ออ้าง นายหัวเราะอะไร ทำไมเหรอ การที่ผมหัวเราะมันสร้างความเจ็บปวดอะไรให้คุณอย่างนั้นเหรอ <laughs> เฮมิส ผมหันหน้ายิ้มขบขันกลับไปมองผู้ชายทั้งสอง คนอย่างนายจะไปรู้เรื่องธุรกิจอะไร นั่นสินะ ผมจะไปรู้เรื่องธุรกิจของพวกคุณได้ยังไง รอยยิ้มอย่างคนรู้ทัน ถูกผมอมเอาไว้จนเต็มแก้ว ก็จะเลือกหันหน้าไปหาคนที่คิดว่าผมโง่ หลังฉากโรงงานผลิตเบียร์ขนาดใหญ่ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ ใต้พรมปูพื้นที่เรียกว่าธุรกิจ มีอำนาจมืดจากธุรกิจสีเทาหม่นของตระกูลนี้ซุกซ่อนอยู่ สมัยตอนอยู่เมืองไทย ผมทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายติดต่อประสานงานต่างประเทศ เพื่อนำเข้าและส่งออกสินค้าจำนวนมากมายหลายร้อย หลายพันรายการจากทุกทวีปทั่วโลก หนึ่งในประเทศที่ติดต่อทำการค้าด้วย คือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีอีวานนั่งแท่นเป็นผู้บริหาร แต่ตอนนั้นเราสองคนยังไม่รู้จักกัน และผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรในการรื้อฟื้นอดีต จนกระทั่งเมื่อแต่งงานและเข้ามาทำหน้าที่เมีย ผมมีโอกาสรับรู้ รับฟัง ได้เห็นอะไรหลายอย่าง และเริ่มปะติดปะต่อจิ๊กซอว์สีเทาหม่นของตระกูลนี้ทีละชิ้นทีละชิ้น ผมเลือกที่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปก้าวก่ายข้อง เกี่ยวกับเรื่องไม่สะอาดเหล่านี้ แซงเอาหูไปนา เอาตาไปมองทางอื่น เพื่อชีวิตอันราบรื่นเงียบสงบในประเทศที่ผมเหมือนอยู่ตัวคนเดียวตลอดสองปีที่ผ่านมา อืม คนชื่อครุฑขยับหัวคิ้วเข้าหากัน ตอนที่สบตากับผม ดูท่าทางผู้ชายคนนี้น่าจะฉลาดกว่าเฮมิส จีน นายมันก็แค่เมียเก่าที่อีวานเก็บไว้ให้ช่วยเลี้ยงลูกเท่านั้น รู้อะไรไหมเฮมิส ผมไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ที่ได้ยินคำพูดนี้หลุดออกมาจากปากเน่าๆของคุณ เฮ้ย นี่นาย เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็นโพรงกลวงว่างเปล่า โบเบของกะโหลกอันไร้สมองของคุณ ผมพูดไปยิ้มไป เพราะรู้ว่าลูกชายกำลังนอนจ้องหน้า จำสำเนียงเสียงอันเกิดจากปากที่ขยับขึ้นลงของผมอยู่ จีน หน้าแดงเพราะความโกรธ ดวงตาโปนปูดถลนมองผมเหมือนอยากขย้ำ หากไม่ติดว่าตอนนี้ลูกชายของผมกำลังฝึกหัด ฝึกจำคำพูดและการกระทำของผู้ใหญ่ ผมจะใส่อารมณ์ให้รุนแรงเหมือนไฟบรรลัยกัลป์เลยทีเดียว คาวิน เรากลับห้องไปนอนกันดีกว่าลูก ผมก้มลงยิ้มอ่อนโยน จูบหน้าผากเล็กของลูกชายเบาๆ ผมไม่ได้ต้องการจะรักษามารยาทอะไรนักหรอก แต่รำคาญสายตาคน อีกอย่างผมไม่อยากให้ลูกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ คาวินกำลังฝึกที่จะเรียนรู้และจดจำ ผมกลัวว่าการพูดคุยของพวกผู้ใหญ่ จะทำให้ลูกของผมจดจำในสิ่งที่ไม่ดี ไม่เหมาะสม เดี๋ยวฉันตามไป อีวานเกี่ยวแขนรั้งเอวผมเข้าไปแล้วจูบซ้ำ แน่ใจเหรอว่าจะไม่ติดพันคุยงานกันจนดึกดื่น บังเอิญว่าฉันติดเมียมากกว่า ดังนั้นต่อให้ติดพันงานอะไร ฉันก็ต้องกลับไปหาเมียกับลูก <laughs> คืนนี้ผมมีจีสตริงตัวใหม่มาอวดนะ ผมเขย่งปลายเท้าเอาปากไปกระซิบข้างหู เดี๋ยวจะรีบไปดู อีวานแตะจูบลงมาตรงซอกคอ แล้วกระซิบตอบผมเบาๆ ราตรีสวัสดิ์ ผมอุ้มลูกเดินกลับมากล่าวทักทายแขกสองคน จากนั้นเดินกลับมายังห้องนอนของลูก ซึ่งอยู่ถัดไปอีกด้านของบ้านหลังใหญ่ ลูกชายวัยสิบเอ็ดเดือนของผมหลับปุ๋ยไปได้สักพักแล้ว ตอนที่อีวานเปิดประตูห้องนอนเข้ามา มาเฟียติดลูกเดินเข้ามาชะโงกหน้าอย่างเสียดาย จากนั้นจึงเปลี่ยนย้ายคลานขึ้นมานอนบนเตียงของผมแทน นึกว่าจะมาเร็วกว่านี้ซะอีก โกรธอีกแล้วเหรอ มุมปากยกขยับพร้อมแววตาเปล่งประกายแวววาว ผมไม่ชอบคนผิดเวลา คุณเองก็น่าจะรู้ดี มือขยุ่มดึงเส้นผมหยาบของอดีตสามี สายห้านาทีเท่านั้นเอง นาทีเดียวก็ถือว่าสาย โอ้ย ฉันทำให้นายโกรธอีกแล้วอ่ะ อย่างนี้ก็ต้องง้อสินะ ไหนขอดูจีสตริงตัวใหม่หน่อยสิที่รัก อีวานขยับเปลี่ยนท่าขึ้นมานั่งคล่อมอยู่บนตัวผม ยิ้มเจ้าเล่ห์สว่างวาบขึ้นมาบนใบหน้าคม ลูกเพิ่งหลับไป ถ้าอย่างนั้นนายไปห้องโน้นดีไหม ไม่อะผมห่วงลูก ตอนนี้บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับลูกผม เพราะมีอีแร้งสองตัวบินเข้ามาเกาะหลังคาอาศัยอยู่ ผมไม่มีวันปล่อยให้ลูกชายคลาดสายตาแน่นอน ผมตวัดขาพาดข้อเท้าลงไปบนบ่าสูง หลังเท้าขยับลูบคลอเกลียเกลี่ยท้ายทอยส่วนไรผมของอีวานเล่น นิ้วเท้าลุลงไปคีบบิดติ่งหูนิ่มอย่างหมั่นเคี้ยว ฉันรู้ว่านายกังวล ผมบอกคุณเอาไว้ก่อนนะอีวาน ถ้าใครบังอาจแตะต้องลูกชายผมแม้แต่ปลายเล็บ คุณเตรียมตามเก็บเศษเนื้อญาติคุณในบ่อจระเข้ได้เลย สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio